พี่ครับเล่น map Pirates Dream หน่อยครับโอเคจัดไปครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับใช่ครับวันนี้เราอยู่กับ map แนววันพีซกันอีกแล้วนะครับ map นี้เป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับเพราะว่าชื่อหน้า map มันเขียนบอกไว้ว่าอัลฟานะฮะคือ map เพิ่งเปิดเลยคุณผู้ชมน่าจะยังไม่มีอะไรเยอะนะฮะหรือว่าอาจจะยังมี bug อยู่อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับเราไปลองเล่นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับร้าน Devil Noob Shop ร้านดีๆราคาโดนๆที่มาพร้อมกับบริการหลากหลายมีทั้งบริการ ID ไก่ตันบริการปั้น ID Blox Fruits ให้ตึงและยังมี gift game pass พร้อมเติม Robux จบครบในร้านเดียวสนใจใช้บริการลิงก์ด้านล่างนะครับร้าน EZCry Store
ร้านแจ่มแจ่มไก่ตันราคาคุ้ม
game pass ระบบ gift ภายใน5นาที
เรทดีราคาโดน
และบริการอื่นๆอีกมากมายลิงก์ใช้บริการด้านล่างนะครับเมื่อเราเข้ามาใน map นะครับเราจะเกิดตรงนี้เลยนะครับเกิดเหมือนหมอนี่โรมิโอเลยนะกับจูเลียต ก็แย่แล้วนะฮะและเราจะได้ของมาโคตรเยอะเลยนี่ของที่เราได้นะครับเหมือนผู้พัฒนา map เนี่ยจะให้เรา test ของต่างๆซึ่งของพวกนี้ได้ทุกคนนะครับก็ได้ test กันทุกคนเลยนะโอเคตรงนี้เป็น safe zone เนาะเกิดมาก็จะไม่โดนเซตหย่อจากบุคคลภายนอกแน่นอนนะฮะฉะนั้นสบายใจได้นะครับว่าแต่เอาดีๆกราฟิก map ก็ถือว่าปกติเลยนะฮะไม่ได้ว้าวหรืออะไรมากอันนี้เป็นที่เซตจุดเกิดนะคุณผู้ชมเหมือนจะเซตได้ตามปกติตามตกกะปิเลยนะอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อเป็น <laughs> snowman เฉยๆนะครับเหมือนจะเป็นอีเวนต์วันคริสต์มาสซะด้วยนะฮะเพราะว่าเดือนธันวาแล้วนะครับตอนนี้วันคริสต์มาสมันก็นะปกตินะครับโอ้ว่าแต่มี NPC อันนี้น่าจะเป็นตัวละครแอดมินหรือเปล่าเนี่ยดูทรงแล้วนะครับเป็น quest เนาะ Yo help me you can defeat some hater โอเคก็คือให้ฆ่าพวกนี้แหละคุณผู้ชมแค่นั้นนะครับ <laughs> แค่นั้นแหละนะครับ quest เนาะเป็น quest ง่ายๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวิ่งดู map ก่อนแล้วกันนะครับมันมีเกาะอื่นหรือเปล่าเหมือนจะยังไม่มีเกาะอื่นนะครับมีแค่เกาะนี้เกาะเดียวในใจเลยนะโอ้ร้านค้าอะไรเยอะแยะเนี่ย <laughs> ล้อมรอบเต็มเลยนะร้านค้าเยอะมากตัวนี้ NPC สวัสดีครับไวลอดเลเวล20ที่รับ quest แน่นอนนะครับนี่มันผลปีศาจนี่หว่าโอ้ my god หรือว่าไม่ใช่วะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจมันคือผลปีศาจไหมเดี๋ยวลองเก็บดูแล้วกันนะครับเป็นกล่องของขวัญเนาะไหนดูซิว่าจะได้อะไรได้บิสกิตนะครับ1อันบิสกิตเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้นะตรงนี้มีดาบปักไว้อยู่นะครับดึงได้ไหมขอลองหน่อยดึงไม่ได้คุณผู้ชมครับปักไว้โชว์ความหล่อเท่ smart ปาดเปรียวเคี้ยวโปเต้เฉยนะ <laughs> ดึงไม่ได้นะปักไว้ไหมวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยนะฮะโอเคครับเหมือนจะมีแค่นี้อันนี้ก็จะเป็นเอนโซนะครับจาก ROV นะครับเหมือนจะให้เราช่วยอีกแล้วนะครับให้ฆ่าโจรพวกนี้ก็คือเป็น quest ปกติทั่วไปนะครับเป็น quest ฆ่า quest กำจัดนู่นนี่นั่นนะครับปกติเลยของที่เขาให้เรามาเนี่ยมันปกติหรือเปล่ามันจะว้าวหรือเปล่านะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับก็จะมีกัมนะครับกัมน่าจะเป็นผลยางยืดนะไหนต้องลองใช้ดูหน่อยเฮ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผลปีศาจนี่หว่าเดี๋ยวนะเก็บได้ไหมเฮ้ยเก็บได้เก็บได้ผลอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าเก็บได้เป็นผลอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นผลกัมนะครับกัมก็คือผลยางยืดของลูฟี่นั่นแหละนะเดี๋ยวมาดู skill ดีกว่านะครับว่า skill จะเป็นยังไงกรรไกรตะไบผ้าใหม่นะฮะมาเดี๋ยวจะลองฆ่ามอนอันนี้มอนเลเวลเยอะไปปะเลเวล10เลยเดี๋ยวจะตายเอาแต่ไม่เป็นไรครับเราเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจไม่กลัวนี่ skill แรกนะครับปึ๊บ หมัดยางยืดทั่วไปเหมือนพี่จะใช้ไม่โดนด้วยอีกทีนึงดิผู้ชมโอเคพี่เล็งตรงนี้แต่ว่ามันไปต่อยตรงนู้นนะครับ skill ต่อไปครับ skill ที่2นี่คุณผู้ชมบาซูก้ายางยืดนะฮะ skill ที่3ครับฮึบ นี่คุณผู้ชมเฮ้ยเอาว่ะ ไม่เลวนะครับไม่เลวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดเลเวลผมเกินไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ up level ให้ด้วยนะครับระบบน่าจะยังไม่สมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูเลยเมนูอันนี้คือ stat เนาะเป็นแค่ที่ up stat เฉยๆนะครับไม่มีอะไรเยอะเนาะ skill ต่อไปครับ skill ที่4นะฮะอันนี้โอ้ เกียร์2นะครับมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็ต่อยเร็วขึ้น skill ออกเร็วขึ้นแค่นั้นนะครับต่อยไปโอ้โหหุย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 เอาว่ะ เอาว่ะต่อยเร็วขึ้นมากๆเลยนะเอาดีๆนะครับแต่ว่าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนจะมี bug เยอะมากเลยนะครับสิ่งต่อไปที่พี่จะทดลองนะครับก็คือผล barrier นี่ผล barrier จะมี skill ให้ดูเลยนะครับมี4 skill ด้วยกัน skill แรก skill นี้คุณผู้ชม มีเสียง skill ด้วย <laughs> เอาดีเนี่ยนะอีกรอบอีกรอบฮึบ โอเคเลือดลดนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ skill ต่อไปครับ แค่นี้นะครับ skill ต่อไป Barrier Smash แค่นี้แหละ skill ต่อไป Barrier Path นี่เป็นกระไดนะฮะปกติทั่วไปเลยครับผล barrier นะครับ นี่แต่ว่ามีเสียง skill หล่อเท่อยู่นะ ก็สามารถต่อบันไดเดินขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับโอเคตามนั้นผลปีศาจต่อไปเป็นผลระเบิดนะฮะผลระเบิดเลยมาดูซิว่าจะตึงหรือเปล่านะครับมี3 skill ด้วยกันนะ skill แรก Bomb Shot ฮึบ เฮ้ยเอ้ยอันนี้เอาเรื่องอันนี้เอาเรื่องคุณผู้ชมถ้าได้ผลระเบิดพี่ว่าน่าจะฟาร์มได้อยู่นะถ้ามันไม่ ping อะนะคุณผู้ชม skill ต่อไป Triple Shot ปึ๊บนี่ระเบิด3รอบ skill ต่อไปนะฮะ Explosive Man skill เลยเนี่ยระเบิดตัวเองปะ ปึ๊บ น่าจะใช่นะครับระเบิดตัวเองก็มีแค่3 skill แต่ดูทรงแล้วน่าจะฟาร์มดีมากๆผลหนึ่งเลยนะครับอันต่อไปครับเป็นผลบาร์กี้นะครับผล Chop เนาะ skill แรกครับนี่เป็นหมัดปกติเลยคุณผู้ชมครับต่อยไปทำ damage นะฮะ skill ต่อไปครับ Chop Attack สืบแค่นี้คุณผู้ชมนึกว่าผลยางยืดคล้ายกันนะครับ skill ต่อไป Chop Kick โอเคแค่นี้ผลปีศาจผลต่อไปครับผล Smoke นะฮะไหนดูซิผล Smoke เป็นไงบ้าง skill แรกเลยดีกว่านะครับ skill ตัว Z นะนี่โอเคปกตินะครับ skill ต่อไป X ซึมโอ้ กระเด็นไปนู่นน่ะ skill ต่อไป Smoke Dragon ฮึบ นี่ครับ skill ฟาร์มดีโคตรบอลตรงนี้หายหมดเลย skill ต่อไปครับจะเป็น Smoke Flight นะฮะเป็น skill บินนี่ โอเค <laughs> โอเค ผลปีศาจต่อไปครับ ผล Spin นะครับ นี่ครับ skill แรกเป็น Spin Fly นะครับ บินทั่วไปเลยนะคุณผู้ชมเจอกล่องไหมเนี่ย อันนี้กล่องไหมเดี๋ยวขอเก็บหน่อยแล้วกันนะครับ ของขวัญจากซานต้า โอเค ได้บิสกิตมานะครับ นี่ใครทำอะไรวะเนี่ย ลองผล barrier กับมอนหนอ skill ต่อไปนะครับ Spin Party งงเลยใช้แล้ว skill ไม่ออกนะครับ ผลปีศาจต่อไปครับ เป็นผลปีศาจล่องหนนะครับ นี่คุณผู้ชมมอนจะเห็นแล้วปะลองโอเคเห็นนะครับ <laughs> ล่องหนปลอมนี่หว่า โอเค ปิดไปครับไม่จำเป็นเลยนะครับ สิ่งของต่อไปนะครับจะเป็น Black Lake นะครับของซันจินั่นเองนะครับ มาดูจาก skill แรกเลยดีกว่า skill ตัว Z นะครับ นี่คุณผู้ชม โอ้โอเคโอเค อันนี้รับได้ดีมากนะครับดีมาก skill ต่อไปครับ Rocket Kick นะคุณผู้ชม skill นี้ เป็น skill เตะน่าจะเตะใกล้ เตะระยะใกล้แต่ว่ากระเด็นไปนู่นทีเดียวตายเลยนะ โอ้โหโอเค แรงมากนะครับ skill ต่อไปครับ Fire Step นี่ครับ เป็นขาไฟซันจิทั่วไปเลยนะ อันนี้นะครับ อันต่อไปครับเหมือนจะเป็นดาบนะครับ เป็นดาบของบรูคน่าจะใช่นะ หรือว่าแคนดี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ skill ดูสิ น่าจะของบรูคแล้วแหละมาตรงนี้นะครับ skill ต่อไป Snow Tornado นะครับ นี่โอเคใช้ได้ Slow Path นี่โอเคเหมือนจะแค่นี้นะครับคุณผู้ชมดาบเล่มนี้นะครับ ดาบต่อไปครับเป็นดาบคริสต์มาสนะฮะ skill แรกครับ Blizzard Path นะครับ น้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับ นี่มันคิรัวปะเนี่ยหน้าเหมือนคิรัวเลย <laughs> น่าจะคิรัวนะคุณผู้ชมใครที่สงสัยว่าคิรัวคืออะไรคิรัวก็คือตัวละครนักฆ่านะครับใน Hunter x Hunter นะครับโอเค skill ต่อไปครับ Ice Era นะครับอันนี้ โอเค skill ต่อไป Christmas Heal ฮะ น่าจะเป็น skill heal นะครับฟังจากเสียงแล้วของต่อไปนี่อะไรเอ่ยหมัดทั่วไปดูทรงแล้วนะครับอันนี้ล่ะนี่คือดาบ อุ้ยดาบอะไรวะเนี่ย อุ้ยใช้ได้ดาบเล่มนี้ใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมดาบแชงหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นดาบโรเจอร์นะของต่อไปครับนี่เลย <laughs> รู้เลยว่าอะไรนะครับใครที่ดูวันพีซตอนแรกๆน่าจะรู้จักนะครับของมอร์แกนนั่นเองคุณผู้ชม นี่เป็น skill หมุนนะครับ แล้วก็ skill นี้โอ้ไม่ได้แย่เลยแต่หมอนี่ฆ่าผมตายของต่อไปครับก็คือคาตานะนั่นเองนะครับคาตานะ นี่ครับ skill ทั่วไปเฮ้ยแต่คาตานะทรงดีมากเลยนะถ้าเทียบกับอาวุธอื่นๆนะคาตานะถือว่าทรงดีอยู่ นี่เห็นไหม ใช้ได้ครับใช้ได้ของต่อไปนะครับดาบเล่มนี้คุณผู้ชมดาบเล่มนี้ไม่มี skill นะครับเป็นดาบงนๆเลยนะคุณผู้ชมของต่อไปครับเป็นโยรุนั่นเองนะครับโยรุเล่มยั้งใหญ่มาดู skill กันดีกว่านะครับ skill แรกครับ นี่โอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยทำไมโยรุมันทำมาดีจังวะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวดูคุณผู้ชม เนี่ย โยรุทำมาดีมากเลยนะฮะ skill ที่2ของดาบโยรุนะครับ skill นี้ นี่โอ้โห skill ต่อไปครับอันนี้ฮะ โอ้ เฮ้ยโยรุเวอร์โยรุคือฟาร์มดีโยรุคือฟาร์มดีที่สุดแล้วนะครับจากการที่ลองมาทุกอย่างแล้วเมื่อกี้จะฆ่าหมอนี่คืนดีกว่า เนี่ย ฟาร์มดีบ้างคุณผู้ชม พี่ฟาร์มดีสุดแล้วนะฮะโอ้โหโคตรตึงก็โอเคแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ map นี้นะครับ Pirate Dream นะเป็น map ที่ ping เยอะนะครับสำหรับพี่แต่ถ้าน้องๆเล่นแล้วมัน ping ไม่เยอะแล้วเล่นสนุกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆนะ